ถวายบังคมพระยาฝ่าบาท
ลองฟังข่าว ศึกครั้งนี้แพ้หรือชนะ
กองทัพ ของเผ่าอารยันย้อนกลับมาอย่างสง่าผ่าเผยสงครามครั้งนี้เราเป็นฝ่ายชนะเพียค่ะ
ใช่แล้วพี่อยากครับ
ขอบใจเจ้ามา และฟ้าน้อยสุเมธเรา
กำลังเสด็จกลับมาเพื่อเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเขาจะมีบำเหน็จรางวัลให้อย่างงามทีเดียว
เพีย
มาในเมืองของพี่แล้ว
องค์ราชบุตรเสด็จกลับมาแล้วพุทธิเจ้า
ทัศยุ ทัศยุ
อะไร
ไปก่อนนะ
ไปไหนแล้ว อยู่นี่ก่อน
ฟ้าน้อยสุเมธ
พระบิดา
ทหารกราบทูลว่าเจ้ามีชัยชนะกลับสู่แผ่นดินของอารยัน
พระเจ้าค่ะ
ศึกเทพทองครั้งนี้ความดีความชอบที่สร้าง บิดามีรางวัลให้ ถ้าเหนื่อยนักเข้าไปพักในตำหนักก่อนไม่รู้
แต่เดี๋ยวก่อนพระเจ้าค่ะพระบิดา เสร็จศึกมากระหม่อมฉันมีสตรีนางหนึ่งอยากให้เสด็จพ่อได้ทำความรู้จักพระเจ้าค่ะ
ศึกครั้งนี้มีหญิงมาขึ้นเฝ้า ไหนแล้วลูกคนไหน
ถวายบังคมเพคะ
มีความสวยสดงดงามถูกใจพ่อพ่อรับเป็นนางสนมต้นห้องกันแล้วกันนะลูก
หาไม่ได้พระเจ้าค่ะพระบิดา
อ้าว ทำไมล่ะลูก
เพราะสตรีผู้นี้ คือเมียของลูกพระเจ้าค่ะ
สีตาภัยของพ่อหรือ
พระเจ้าค่ะ
สายตาเจ้าคมมาก หญิงคนนี้งามทั้งกิริยาสวยทั้งมารยาท หน้าตาบ่งบอกว่ามีสกุลรุนชาติ อีหนูเป็นคนแผ่นดินไหนลูก
เป็นคนแผ่นดินเทพทองเพคะ
ประชาชน
ไม่ใช่เพคะ
ลูกขุนนาง
ไม่ใช่เพคะ
มือลูกใคร
หม่อมฉันคือราชธิดา ของเสด็จพ่อเทพทอง
สายเลือดศัตรูไอ้
ช้าก่อนพระเจ้าค่ะพระบิดา
อะไร
พระบิดา
เปล่าไม่เป็นไรดูไว้นะใครเสือกทำอะไรผิดนะ ขนาดราชโอรสยังโดนตบ มึงด้วย
โปรดก่อนพระเจ้าค่ะพระบิดา ลูกผิดด้วยหรือพระเจ้าค่ะ ที่ได้สีสุรางมาเป็นสีสะใภ้ให้กับเสด็จพ่อ ลูกผิดด้วยหรือ ที่ลูกจะมีความรัก ขอถามเสด็จพ่อสักคำเสด็จพ่อเป็นชาย เสด็จพ่อรักเสด็จแม่ไหมพระเจ้าค่ะ
รักสิลูก
เช่นเดียวกับก้าวของฉัน กับฉันเป็นชาย กับฉันก็มีความรัก รักมากในตัวของศรีสุรา เสด็จพ่อมีลูก เสด็จพ่อรักก้าวของฉันไหมพระเจ้าค่ะ
รักปานแก้วตาดวงใจ
เช่นเดียวกับก้าวของฉัน ที่กำลังจะมีลูก กระหม่อมฉันก็รักลูกกระหม่อมฉันเช่นเดียวกันถ้าพระบิดาอยากจะฆ่า ศรีสุรางแล้วล่ะก็ พระบิดาก็ตัดคอลูกอีกคนหนึ่งพระเจ้าค่ะ
คำขอโทษมันคงจะน้อย สำหรับเจ้าตอนนี้ แต่พ่อสำนึกผิดได้จริงๆฟ้าน้อยสุเมธ พ่อรักแม่เจ้า และรักเจ้าปานชีวิต เช่นเดียวกับรักศรีสุราง ลูกของเจ้าในครัน ฟังเอาไว้นะลูก ศึกสองแผ่นดินเราเกิดกันมาครั้งแล้วครั้งเล่า เสียเลือดหานหารจนนับมิถ้วน พ่อฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ถ้าเอาสองแผ่นดินมาพื้นเป็นพื้นปฐพีเดียวกันเป็นมิตรไม่ใช่ศัตรู หานหารประชาชนทั้งสองแผ่นดินจะมีความสุข พ่อรับปากด้วยเจ้า พ่อจะรับศรีสุรางเป็นศรีตะไพ แต่ฟ้าน้อย เราเป็นกษัตริย์นะลูก
พระเจ้าค่ะ
ปบปับจะมาอยู่ด้วยกันคงเป็นไปไม่ได้แน่ ศึกครั้งนี้มีชัยชนะ พระเจ้าอาของเจ้าคงนำทัพกลับสู่เมืองหน้าด่านแล้ว ตามไปลูก ไปให้พระเจ้าอาของเจ้าเป็นญาติผู้ใหญ่ทางด้านเจ้าบ่าวยกขันหมากมา ทางด้านนี้ ยอดดวงใจศรีตะไพของพ่อศรีสุรางพ่อจะเป็นญาติผู้ใหญ่ ถึงวันแต่งวัน ถึงคืนแต่งคืนนะลูก
ได้พระเจ้าค่ะพระบิดา ถ้าเป็นพระประสงค์ลูกจะไม่ขัด ศรีสุราง ตามประเพณี ให้สมพระเกียรติพี่ต้องไป ไม่ต้องห่วงนะพี่จะรีบกลับมานะศรีสุรางนะ
แต่หม่อมฉันกลัวเหลือเกิน กลัวจนจับใจ กลัวว่าการไปครั้งนี้ของพระองค์ เราอาจจะไม่ได้กลับมาพบกันอีก
ศรีสุราง ถ้าเจ้าคิดมากไม่ต้องห่วงนะ พี่จะให้ราชครู คอยอารักขาเจ้าเองไม่ต้องคิดมากนะ ท่านราชครูสินธารา
พระเจ้าค่ะฝ่าบาท
ข้าขอถามท่านหน่อย
พระเจ้าค่ะ
ท่านรักข้าเสมอใด
เสมอไว้ด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ถ้าท่านรักข้า เสมอไว้ด้วยเกล้า ก็ขอให้รักเมียเราศรีสุราง เสมอเหมือนกัน ฝากดูศรีสุรางด้วย หากแม้นข้ากลับมาเกิดอะไรขึ้นกับศรีสุรางแล้วล่ะก็ ข้าจะถือว่าท่าน ทรยศด้วยข้าฟ้าน้อยสุเมธ
ผมฉันจะดูแลองค์หญิงด้วยชีวิตของฉันเองพระเจ้าค่ะ
ลาพระบิดาด้วยพระเจ้าค่ะ
รีบไปรีบกลับนะลูก
ราชรถฟ้าน้อยเสด็จเมืองด่านส่งเสด็จด้วย
ไปด้วยพระเจ้าค่ะ ศรีสุราง
เอ็งจะไปไหนอ่ะพี่มัน
เพคะ
มึงนั่งลง
พระเจ้าค่ะ
นี่ลูกลิก
เจ้ามิต้องรำให้ดอกสีตะไคร้ของพ่อ ขึ้นมาประทับณที่สมควรเถอะลูก
หม่อมฉันคิดว่า สถานที่ตรงนี้ สมควรกับหม่อมฉันศรีสุรางแล้วเพคะ
รู้จักถ่อมเนื้อถ่อมตน ไม่น่าถึงชนะใจฟ้าน้อยสุเมธได้ ทัศยุทศยันพร้อมด้วยข้าอามาตย์น้อยใหญ่พร้อมด้วยอภิมัน
เรียก
วันนี้ข้าอารมณ์ดี จะเล่านิทานให้ฟังฉุกคิดขึ้นมาได้เหมือนตะกี้นี่เอง
นิทาน เรื่องคนตกน้ำเหรอพี่
ไม่ใช่
เรื่องอะไร
มีอยู่ปีหนึ่ง เป็นฤดูเหมันอากาศเย็นจัด มีชาวนาเดินทางจะไปดำนาไปจิตวัตรประจำวัน
อ๋อ
เจองูเห่านอนหนาวเหน็บจีนขาดใจ
พระเจ้าค่ะ
มีความเมตตา อุ้มงูเห่าไว้แนบอก กูอยากจะรู้ว่าเฮ้ย งูเห่าเมื่อมันได้รับไออุ่นเรียบร้อยแล้ว มันรู้สึกตัวขึ้นมา ไออภิมัน
พระเจ้าค่ะ
งูเห่ากัดไหม
งูเห่ามันไม่กัดหรอกมันได้แค่เห่าพระเจ้าค่ะ
กัดไหม
กัดพระเจ้าค่ะกัดก็กัด
ไอ้ทัศยุ
พระเจ้าค่ะ
กัดแล้วตายไหม
ตายพระเจ้าค่ะตายแน่นอนงูเห่านะพระเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นกูเป็นชาวนา ไอ้ทัศยุ
พระเจ้าค่ะ
มึงงูเห่า
ไม่ใช่พระเจ้าค่ะ
ไอ้อภิมัน
เจ้ากระบอกไม่ใช่เจ้ากระบอกเป็นเสือโคร่ง
งั้นอีสีสุรังมึงงูเห่า
พ่อ ผมฉันไม่ใช่
ไอ้อภิมัน
พระเจ้าค่ะ
จับสีสุรังรีดลูกออกถ้าเป็นหญิงกูจะฆ่าทั้งแม่ทั้งลูก
ไปจับไม่ได้
ถ้าเป็นชายฆ่าแม่เลี้ยงลูกไม่จะ
ไปจับได้ เจ้า
ไอ้ราชครู
เจ้าโกช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไรลอยวะน่ะ
ลมเบ่งดีจริงๆ
ขอได้ชั
ไอ้ราชครู
พระเจ้าค่ะ
เด็กจะเป็นหญิงหรือชายนั้นเชิญพระองค์ทอดพระเนตรเอาเองเถิดพุทธเจ้า
องค์หญิง
ฮะ เด็กเป็นผู้หญิงเหรอ ศึกครั้งนี้มีชัยชนะ อภิมัน
พระเจ้าค่ะ
รับคำสั่งด้วยข้า
รับด้วยเกล้า
เดินทางสู่ตะเข็บชายแดน กวาดต้อนเฉลยทุกคนและเผาเด็กบดีของเทพทอง ใครความร่วมมือปล่อยมันไว้ถ้าเจอบุคคลสำคัญตัดหัวใหญ่เหลือไป
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะไปกู
จะไปด้วย
กระหม่อมจะไปช่วยอีกแรงพะยะค่ะ
ได้ส่วนเจ้าไปดูแลทหารที่บาดเจ็บบำเหน็จบำนาญมอบให้เห็นแต่สมควร ส่วนเจ้า
เพีย
รับคำสั่งด้วยข้า เอาร่างของอิสีสุราที่ไร้สติ กูยกให้ จะเอาไปทำอะไรก็ได้ตามใจ
ให้หม่อมฉัน
เอาไปทิ้งนอกแผ่นดินนะ แล้วก็เอาไปทิ้งนอกแผ่นดิน
ให้หม่อมฉัน เอาไปทิ้งนอกเมือง
และเรือร่างจะทำยังไงหรือมึงอะไรเรื่องของมึงเลยกูให้
ให้หม่อมฉันทำอะไรก็ได้เอาละกูวันนี้
อย่านะทัศยุ
ไอ้ราชครู
ราชครู นี่เป็นคำสั่งอย่ายุ่ง
พระองค์ตรองดูใหม่เถิดพระเจ้าค่ะ องค์หญิง องค์หญิง
เนื้อแน่นอย่างนี้ ฟ้าน้อยถึงได้หลงเหลือเกิน วันนี้เสร็จ
เอาเด็กคนนี้ไป
พระองค์ให้หม่อมฉันจะดูแลอย่างดีที่สุดเลยพระเจ้าค่ะ
ไม่ นำมันไปสำเร็จโทษอีกท่อนจันทร์ นำศพขึ้นเฝ้ากูถ้าทำไม่ได้หัวขาดไป
ฟังคำชี้ชัด ดำรัสราชา ปวดร้าว อุราไม่ใช่เล็ก น่าเสียดาย ตายตั้งแต่เด็ก พระองค์สันเสก สั่งซ้ำต้องอยู่ในเขต เป็นเพชรฆาตไม่กล้า จะขัด นับคำ ฟ้าน้อย
คำสั่งของพิษณุราชใครก็ไม่สามารถขัดได้สั่งให้นำทารกออกไปสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์
ผมจะทำยังไง
แล้วนำศพขึ้นเฝ้าด้วยจะเกิดอะไรขึ้นกับราชครูสินทราและชมการแสดงกันต่อนะฮะ